พอกทิ้งไว้นะคะ หรือถ้าไม่ทำไม่พอกเหมือนน้านะคะ ก็พอกไว้แค่สิบนาทีก็ได้นะคะ แล้วก็ล้างออก อันนี้คือน้ามาสาธิตนะคะน้าจะไม่พอกถึงว่าให้มันแห้งนะคะ เพราะว่ามันจะใช้เวลานานเดี๋ยวน้าจะล้างเลยนะคะ นี่ค่ะ สะอาดแล้วค่ะ เกลี้ยงแล้ว อันนี้นะล้างแค่สองรอบนะคะ เพื่อนๆลองเวลาล้างเสร็จนะคะ ลองใช้มือถูดูอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นเหมือนขี้ไคลนะคะหลุดออกมานะคะ นั่นคือเซลล์ผิวของเราอะที่มันตายแล้วมันเสื่อมสภาพแล้วก็ สบู่ไปทำปฏิกิริยาผลักให้เซลล์ผิวของเราหลุดค่ะ อยากให้เห็นจริงค่ะใกล้ๆมันหลุดออกมาเลยนะคะ เหมือนขี้ไคลเราอะค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่นะคะนั่นคือเซลล์ผิวของเราที่มันเสื่อมสภาพแล้วก็หลุดออกมาค่ะ ลองใช้ดูนะคะ รับรองติดใจแน่นอนค่ะ เปิดใจลองใช้ก้อนแรกดูค่ะ อันนี้นะเป็นฝ้านะคะ นี่นะใช้แค่สบู่ค่ะ ก็คือทำให้ฝ้านะจางลงค่ะ แต่ก่อนฝ้านะหนามากเลยค่ะดำหมด เมื่อผิวเราขาวแล้วทีเนี้ยเราไม่มี ครีมบำรุงทาน มันก็จะทำให้ฝ้าเราคล้ำมากขึ้นกว่าเดิม แต่นี่พอนะใช้สบู่นะคะ นี่คือสี่ก้อนนะได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ สำหรับไลฟ์นี้แค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ วัสลามค่ะ